ให้มึงสดับฟังลามพอกัดฟันยางก็เหมือนกูตัดฟันกรามรอบนี้มาขจัดเสนียดคนมีแต่ลามตลกมึงรีบไปหาที่หลบก็โดนกูบดละเอียดเย็ดแม่มึงจะไล่กูให้ไปกระเด้าใครฮะก็ลามมึงอย่างเงาแถมยังจะเน่าในอะมึงแค่แมงเม่าที่บินมาเข้าไฟจบรอบนี้มีแค่ชื่อพี่ที่จะได้เข้าไปคุยคำกูเด็ดขาดมึงแค่ขยะมาให้กูเก็บกวาดทำไม่เด็ดแต่ทำมึงเจ็บปากถ้ามึงเป็นสภาและทุกคนเป็นพยานว่าลามกูเจ็บกว่าถ้าขาดใจก็เลยสัก20แมทนิสัยน่ารำคาญกับสถานที่ผิดแปลกฝีมือแค่นี้มึงไม่ได้ผ่านกษัตริย์มึงสละสิทธิ์ไปเลยก็ได้ถ้าเกิดมึงขี้เกียจแข่งแข่งนี้ไม่ยาวผมจะได้เผาขั้นเน็ตมึงเมายาแก้ไอหรือว่าเพิ่งเมายาเสร็จกูรู้มึงบ้าแต่อย่ามาซ่าข้ามเขตรอบก่อนซีเฟิร์รอบนี้มาค่ายชาติเป็ดไม่มีสันติมีแต่ส้นตีนมาเคนปากอยากเจอคิวโจแล้วกับของโง่กูเซ็งสัตว์ไปหาดิวแต่ของสมองมึงเลยไม่เต็มบาทมึงอย่าแลบลูกไปเลยใช้ถ้าเกิดน้ำลายยังเต็มปากอยากปะทะมึงก็เข้ามากูไม่คุยกับขี้เมาเด็กแต่เหล้ายาใช้ลำตลกจนกูขำมากนี่มึงอยู่เชิญยิ้มหรือว่าสามชามึงจะด่าเรื่องแก๊งหรือว่าเพลงกูวะหรือจะด่าหน้าตาหรือว่าสิ่งของกูที่อย่าติดตลกถ้าไม่ใช่เพื่อนแล้วมีอีกเรื่องที่กูฝากคือมึงอย่าทะลึ่งถ้าไม่ได้ครึ่งที่กูมีจะเดินแรงข้างหน้ามันอันตรายขอโทษทีที่ดับฝันมึงพังกระจายไอ้เหี้ยภูมิจะมีน้ำยาไปทำอะไรมึงมีค่าแค่ช่วยแม่ประหยัดค่าผ้าอนามัยเปรี้ยวมากจะโดนตบจนเยี่ยวลาดอย่าเหี้ยมากเอาเรื่องคนอื่นไปเที่ยวพังพอเลี่ยนลาดมึงเลิกสะบดและเงียบมั่งมึงไม่ใช่โจทย์แค่เด็กกระโปรงเป็นเบี้ยล่างกูจะตบให้หมดกูไม่สนใจสไตล์แบบมึงมีจะถมไปเจอกับกูหวันต้นแต่ว่าขมปลายเข้ามาใส่ได้หมดไม่ว่าหนใดเข้ามาแข่งรอบนี้มึงคงภูมิใจแต่ว่ารอบสี่คงไม่มีภูมิไปแล้วโดนกูด่ามึงไม่ต้องฟูมไปพอจบวันนี้ทำไมเชื่อภูมิตาย
และถ้ามีคนมาบอกคุณว่าขอเซ็ตหย่อสูตรต่อสูตรพอซีหม้อสองห่อใส่ไข่เนี่ยคุณจะเข้าใจหรือไม่เขาจ้องจะเล่นคุณ
ฮะ P double X P ใหญ่ไม่ใช่ P เล็ก ชื่อมึงรอบนี้กูใช้ส้นตีนเช็ด ยิงควายยิงคนนี่กูยิงแพะแรปกูเปลี่ยนจากบีดกิมไปให้กลายเป็นกิมเล่งเขาแปดคนมีแค่มึงอะที่ยืนแอคและพันลายก๊อกแก๊กนี่กูไม่ต้องเกาเอาเพื่อมาโอยแล้วตกรอบเฮ้ยอันนี้ไม่เอากูจะรอเขียนเรื่องแล้วนะตอนที่มึงแพ้ทำไมถึงมีเด็กหัวคุยยินหัวหยิกสกปรกเหมือนพระบิดาอยู่ตรงนี้ไอสัตว์กูจะมาไปละมุกแดกกล้วยถ้าใจมึงแน่นี่ช่วยมาเด็กดีวัวกับกูดีฮะช้อนตะเกียบยังคู่กับคนแดกเตียว 21K มันต้องคู่กับเสลดเขียวอย่าได้เหลิงผ่านบ้านกูมาสักเขตเดียวเช่นนี้แรปอวยพีนายเพราะอยากเป็นเด็กเรียวเรียกรถแห่แต่วงให้มาลงบ้านอ่ะเมียมึงนี่ยืมมาคงไม่น่าคืนและกูมันยาแต่สภาพมึงเป็นยาคุมในปากเมียมึงที่อ้ากลืน ไปตักบาเทโวให้กับญาติมึงแต่ทิ้งเทเทกองไว้ข้างมึงอ่ะล็อกซาซาเฮโยกันจะฟาดมือเขียนคอบออายอลงบนหน้ามึงเงินที่มึงจะฝึกเอาไปดัดฟันทำหน้าให้มันดีไปหาตังค์ให้มันจริงเอ้ยรู้สึกมันน่าไปดักบ้านมันสักทีปืนมีก็ยิงตีขี้กักติดฝาบ้านหนึ่งขาลากถอกควยสัมภาษณ์แม่มึงของขึ้นแต่แอบอยู่หลังบ้านกระจอกยันหนังหน้าหนังแต่ก็กลับได้แล้วบอกว่าแกงอย่าห้ามเลยให้มันชี้จนอับพากูพามึงไปล้างควยถือว่ากูช่วยมึงและไอ้บักลาบเฮ้ยมึงก็หนักเฮ้ยเป็นเฮียอะไรไอ้สัตว์เนี่ยใครเดอะบอยฟันเหลืองหลบแบบเรียกควายอยู่ในความเงียบปล่อยมันเคลี้ยงควายเหมือนกูแดกเรียบใช่ไหมขอสมบุญส่วนเบี้ยเสกของเซี่ยวใครวันที่แกมึงคบจะเป็นเทยแต่ไม่เที่ยวไทยเอาตีโลเข้าปากกว่าในทั่วเอาให้เกลี้ยงไตแล้วสะบัดไม่เปิดไฟเลี้ยวมือกุมเจียวไตมึงดูกันใช่ไหมไปเลยเขาอ้างไปดูกันเจียวควายคนที่แล้วก็ทรงเหลี่ยมคนนี้ก็ทรงดีด The fuck stupid sir ฮะรู้ว่าเจ็บใจไหมคนที่ชอบไปโดนเขาเย็ดมาในตอนปิดเทอม แรปเปอร์ชนบทหัวคนจากนอกรอบกูต่อให้ถ้าอยากจะใช้ beat เดิมเกิดมาต่ำตมถ้าไม่อยากเกิดมาแล้วต้องจนงั้นชาติหน้าจะเกิดเป็นคนอีกเลยเฮีย Look how we do this man. Get the fuck out of here. Gang gang peace.